ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนับได้ว่าเป็นยุคทองแห่งการละครพระองค์ทรงโปรดให้สร้างโรงละครหลวงขึ้นไว้ในพระราชวังทุกแห่งเพื่อส่งเสริมการแสดงละครในหมู่ข้าราชบริพารหากมองให้ลึกซึ้งจะเห็นว่าการละครนั้นมิใช่มีแค่เพียงความเพลิดเพลินแต่ยังเป็นกุศโลบายอันแยบคายที่ทำให้ชาวตะวันตกได้ตระหนักถึงความเป็นอารยะของเมืองสยามและเป็นสื่อที่รวมความสามัคคีของคนในชาติอันยังผลต่อการพัฒนาศิลปะการบันเทิงให้ก้าวหน้าในหมู่ประชาชนในเวลาเดียวกันด้วยความใส่พระราชฤทัยในการทำรงไว้ซึ่งมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมและความวิวัฒนาของประเทศชาตินับได้ว่าล้นเกล้ารัชกาลที่หกทรงเป็นบรมครูผู้ยิ่งใหญ่ของเหล่าศิลปินอย่างแท้จริงและนี่คือกว่าจะเป็นไทย